jak ชุดเสร็จแล้วชุดเสร็จแล้วทุกคนให้ดู
ขอขอพากูไปพารถก่อนดิ
สวัสดีครับ jackeyy
มามาเปิดรถให้เขาหน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอ้ย
สวัสดีครับ
นี่มันเล็กหกศูนย์นี่หว่า
ผมมีผมผมมาตามหมายผมมาตามหมายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตีกับ ZENJU เดี๋ยวผมให้ลิกเข้ามาอยู่
จะ ZENJU อะไรครับมันมันคือซอยจูครับไม่ใช่เซนจูครับ
พี่พี่เปิดเปิดล็อกไว้หน่อยดิ เปิดล็อกไว้หน่อยดิ ยืมรถอ่ะ
<laughs>
แก๊งแก๊งซอยจูครับ
นี่นะพาพาพาแจ็คไปพารถไป
เออพี่เปิดล็อกไว้ผมหน่อยดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวรอรอผมก่อนเดี๋ยวผมจัด
ได้ครับได้ได้
ชุดใหญ่ให้เลย
ได้ครับได้ได้
รถมันยัง
ผมน่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วผมเป็นเดือนแล้วน่ะเป็นเดือนแล้ว
โอ้ ผมแม่งกลัวตีผมจัดเลยแก๊งเฮียเนี่ยกลัวตีนแบบโอ้โห
ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวตีเอาแบบแตกเลยปะเอาแบบแตกปะเราอะเราอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนลองกันก่อนลองกันสักรอบไปก่อน
ไอ้แจ็คมาดูหน้า
อันนี้เกมมันเนี่ย
ใช่ใช่
ปืนปืนเขามีกี่กระบอกลองลองไปให้
บวกห้าแล้วปืนปืนเซนจูมีมันสี่ห้ากระบอกอ่ะแต่นี้มีถึงบวกห้าแล้วนะใช่มีบวกห้ายิงยางแตกแล้วนะแต่ยังไม่มีใครตีติด
ใช่เหรอ บวกห้าเลยเหรอ เฮีย บ้าจัด
ที่ดูเป็นไงครับ
เดี๋ยวกู
หกศูนย์
อะไรครับ ตีกับโอโมอยู่ครับห้าสิบใบย้ำอาวุธจูนรถครับผมจูนรถไปสี่คันไอ้สามคันเมื่อวาน จูนประมูลไปคันหนึ่งแม่งไม่กล้าออกจากบ้านเลย
โอ้โหบังคับแพ้อะใช่ปะ
อะไรนะครับ
<laughs> บังคับ
มันมันคือผมเล่นด้วยไฟแค้นไงมันไม่ได้เล่นด้วยตอนตอนที่ผมไปใหม่ๆเขากด
อืม
ไม่ไม่ขอกล่องซ่อมมา
ผมยับเลยผมตีกับ เจ เค อยู่แล้วเขาเรียกผมเรียกอ่าใช่แล้ว
อ๋อที่มันเรียกอะนะ
เจ เค ก็ไปไปไอ้นี่อีกทีอะไร
<laughs>
กล่องกล่องซ่อม
ผมก็จำจำบัญชีผมจดบัญชีหนังหมาไว้ก็เรียบร้อยผมก็ไปเอาคืนเลยผมก็เล่นเต็มเต็มระบบเลยทีแรกผมเสนอไปร้อยห้าสิบใบแต่ว่าเขาเขาบอกไม่ไหวก็เขาก็เขาบอกว่าเขาบอกผมว่าไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วครับเสนอใบมาเลยผมก็เสนอไปร้อยห้าสิบใบปุ๊บเขาก็เงียบเลยแล้วเขาบอกไม่ไหวครับ
อืม โอ้โห
ก็งงไม่งั้นทำไมไม่คุยกันก่อนนะเขาบอกว่าเออก็มีการตีส่วนไปแล้วเขาบอกไม่ต้องคุยละ
เออ เออ
แหละคุยเรื่องใบเลย แล้วก็เดิมผมติดส่งคำไปห้าสิบล้าน
เป็น
เขาก็ไม่เอาออกเขาเอาห้าเอ็มเอง
โอ้โห
สรุปได้สรุปได้เจ็ดเอง
โอ้
โคตรน้อยเลยแต่ว่าผมเอาจูนรถไงเพราะว่าผมหมั่นไส้มันผมจะจูนรถมัน
ดีครับ
นี่เป็นตำรวจกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณเดือนเดือนครึ่งแล้วครับ
ไม่ค่อยเห็นนะนะตำรวจคนเนี้ย
แต่เห็นเขาบอกว่าสองเดือนอีกนะครับเห็นครับผมก็ใส่ชุดไอ้ชุด
<laughs>
อย่าอย่าพูดอย่าพูดทำงานทุกวันใช่ป่ะทำงานทุกวันนะ
อื่นไงผมก็ไล่เก็บ ใช่ครับใช่ครับเข้าเวรทุกวัน
วันพระใช่ไหมวันพระใหญ่ด้วยนะต้องเน้นวันพระใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
เออเดี๋ยววันหยุดอะไรเงี้ยค่อยมา
ทำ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 ทุกวันครับทำทุกวันเพราะไม่เห็นไม่ค่อยเห็นแล้วหรอกเนี่ยผมปิดทองหลังพระไง
อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เกมมาเกมมารถไป
เดี๋ยวผมบอกล่วงหน้า
ได้ละ
ได้พี่ได้
ซ่อมละ
อันนี้อันนี้ขึ้นขึ้นแกงยังครับขึ้นแกงยัง
วันเดือนหน้าครับเดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้าโอ้ยเอ้ยงั้นถ้าถ้าขึ้นเดือนหน้าผมน่าจะพอดีอ่ะงั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอไอ ไม่ ไม่ไม่ไอกางเกงแกงที่ใส่อยู่นี่กางเกงแกงอะไรอ่ะ
ฮะ
กางเกงที่ใส่อยู่อ่ะไม่ไม่วันนั้นเกมใส่แล้วมันมีคนมาบอกว่ากางเกงแกงผมครับถอดด้วย
แกงอะไรอ่ะ
โอ้โหยังโดน
ใช่เหรอ อัน
ใช่
เช็ค
อันอันนี้ของแก๊งอะไรดูให้หน่อยซาตาเลียนเหรอ
ดูให้หน่อยดีของแกงไหนอ่ะ
ของแก๊งอะไรไม่รู้ผมเห็นมันเท่ดีผมก็เลยเอามาใส่
ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกเลยอ่ะ เออผมก็ใส่ผมก็ใส่มันเลยมาบอกผมว่า
แก๊งอะไรของใครอ่ะ
ถอยถอยหน่อยได้ไหมครับกางเกงแกงผมไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันมันไม่ใส่จุดแกงมา
ผมผมมองไม่ออกอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
เออเขียนเฮียลงไปในกางเกงไว้ตัด
เออเออมันเขียนอะไรไปในเกมมันอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยจบไปแล้วด้วยหนึ่งแผล
มึงโดนมันหลอกปะวะ
ไอ้เหี้ยเดินมายังตึงเลยมันบอกว่าถอยหน่อยครับกางเกงแกงผม
แก๊งไหนอ่ะมึงไม่ถามนะ
แก๊งอะไรอ่ะ
มันถามมึงไม่ถามนะแก๊งเฮียอะไร
<laughs>
สตาร์เลียนแน่เลยว่ะผมเห็นมีแดงแดงดำแดงเนี่ย
ถ้าตอนเล่นเขายุบไปแล้วเนี่ยมันไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง
ไปไปไอ้แจ็คไปพารถเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพักด้วยกัน
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปดิไปดิขึ้นรถดิ
แกงอะไรแกงอะไรแกงอะไร อ่ะ
เอ็น ที เอ็น ที เอ็นที not northern
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ทีเหรอโอเค
northern
โอเคแผนหนึ่งนะ
ไอ้แจ็คกูมีอะไรจะเล่าให้
ได้
เมื่อคืนคาซ่ามันจะเอากับพวกกูมึงรู้ป่ะเนี่ย
ทำไมวะ
มันมาขับรถชนพวกกูสองสามรอบแล้วมันก็ไปเล่นงานร้านอ่ะพอเรามันมันงัดหน้าร้านใช่ไหมแล้วมันก็แอบอยู่อ่ะพอกูเข้าไปหลังร้านกำลังงัดอยู่อ่ะมันก็เข้ามาแทงกู
เออ เออเออเออมึงมึงให้มันทำไว้มึงให้มันทำไว้เยอะๆพวกเหี้ยเนี่ยมึงให้มันทำไว้ พวกชาติหมาเนี่ย
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไปก่อนเลยสัตว์
ไหนไหนเสื้อส่งมาดิ
เออเดี๋ยวส่งให้ในแชท ได้แบบแล้วก็ทำเสร็จมาชุดหนึงแล้วก็ได้แบบมาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เลยแป๊บนึงส่งให้ตอนนี้เลย
กูชวนหมดอ่ะไอ้เหี้ยลงลิกเลยอ่ะของเยอะใช่ไหมมาเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพี่แป๊บนึงพี่ไปรอ
เหี้ยหมอไม่รักเราไอ้สัตว์เดี๋ยวอยากทืบเหี้ยสกาย
น่าจะชอบ
ถ้าเปิดมากูไม่ชอบกูก็ไม่ชอบอ่ะ ยิ้ม
เราเรามีกี่คนเนี่ยเราจะไปชิงสิทธิ์อ่ะ
ไปเกมไปก่อนเลยก็ได้ไอ้ไอ้เกมไปเร็ว ไปก่อนเลยสี่คนเนี่ยไม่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 มึงก็ไปเลยเนี่ย
เออเออกูส่งไปแล้วหนึ่งตัวส่งไปแล้วหนึ่งตัวอ๋อไปชิงสิทธิ์ก่อนโอเคโอเค
ชิงสิทธิ์ก่อน
กูส่งกูกูส่งไปแล้วหนึ่งตัวมึงเห็นเปล่า
เออ ชิงสิทธิ์นี่มันใช้กี่คนวะ เอ้ยมันต้องรอเวลาปะ
คนได้ครับ ใช่ใช่รอเวลาแล้วก็เก็บได้เลย
พี่แซมสวัสดีพี่ นะครับมาชิงสิทธิ์ดีกว่า ไม่ได้ไม่สบายครับ
มันทีแรกมันไม่ได้มันไม่ได้ตีบวกไม่ใช่เหรอปืนอ่ะ
ใช่ใช่ก่อนแรกมันไม่มี
มันมีแค่บวกหนึ่งบวกสองบวกสามหรือเปล่า
ใช่ใช่ไหมเกมก่อนแรกปืนมัน
มีบวกศูนย์เลยไม่มีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามมีบวก
แล้วเรา
เริ่ม
ศูนย์เลย
มันยิงยางแตกไหมครับ
โหลด ไม่แตก
ยิงยางแตกบวกสี่อะตอนเนี้ย บวกสี่บวกห้ายางแตก
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยประเด็นคือยังไม่มีปืนอะดิ
เดี๋ยวรอผมรอผมมาเดี๋ยวผมจัดชุด Happy Meal ให้
เฮ้ยเฮีย
ตอนเนี้ยของตีปืนในเกมมีหลายชุดแล้วเกมมีประมาณแต่ขาดบางอย่างเฉยๆเกมมีพวกใบเอใบตีปืนนะประมาณยี่สิบชุดได้แล้ว
ตอนตอนนี้สล็อตกี่คนแล้วเกม
ตอนนี้เอาแค่สิบแปดอะดิมีเพิ่มนะแต่แบบเอาแค่สิบแปดอะ
อ๋ออยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นในนี่ก่อนเหรอ tier เล็กๆก่อนเหรอ
เทียร์น่าจะเทียร์เทียร์แจ็คอยู่น่าจะ
เออพูดถึง
ใช่ใช่
เทียร์แจ็คก่อน
พูดถึงเล่น tier tier ล่างๆไปก็ดีนะมันก็สนุกดีอะไม่งั้นถ้าขึ้นไปถ้าขึ้นไป
ใช่
tier king เขาไม่ให้ตี tier คนละ tier นี่ใช่ป่ะถ้าไม่ได้แหลมจริงๆอะ
ใช่เทียร์แจ็คอะเทียร์แจ็คกับเทียร์ควีนมันเล่นกันได้อยู่แล้วอะ
เออใช่ผมว่า อยู่อยู่คีนอยู่แจ็คก่อนก็ได้นะเล่นเล่นไปก่อนอะ
คนอะ คนมาขอเขาเยอะนะแต่แบบอยากจะอยู่แค่เนี้ยแบบ
<laughs>
แค่แจ็คให้ on ตลอดให้คนเล่นก่อนอะ
อ๋อ แต่น้องๆน้องๆผมอ่ะมีครบกันหมดเลยนะของของเล่นของมีดอาวุธอะไรเงี้ย
รู้ รู้มือรู้มือรู้มือ
อ่าใช่ใช่เรียก
รอมอะ
บอกมันได้เลย ให้มันมาช่วย เพราะคนอยากเล่นก็มีคนเล่นอยู่อย่างไนกี้อย่างเงี้ยไนกี้ก็เล่นอยู่ที่นี่
ไม่ ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกมเพิ่งโดน เอ็น ซี เรียกไป แปด เอ็ม อะ
ใช่เหรอ
แค่ไปปล้นอะ
ไปปล้นมั่วไง
อ๋อ
ยังตีไม่ตายเลยเชี่ยไม่ทันได้ปล้นเลย
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราเป็นโจรโดนจับเหรอ
เพื่อนนี่เดี๋ยวโดนจับเกมไม่โดนจับแต่เพื่อนเกมมันโดนจับ
อ๋อเขาเลยเรียก
ใช่ มันจะเอาสิบห้าล้านอะ
ไม่ เป็นไรเก็บแผลไว้
จะแพ้ไว้เดี๋ยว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 
ใช่ใช่ใช่
ดีครับตาแจ็ค
สวัสดีครับขอบคุณท่าเดือนครับ
เกมรอขึ้นปืนอยู่กำลังหาของอยู่ช่วงนี้
ขาดอะไรมั่งอะเกม
ขาดแค่พวกไอ้นี่เฉยพี่พวกงานของงานดำเฉยแต่พวกใบ A ใบ B เกมมีละมีเยอะละ
งานดำนี่ขาดอะไรมั่งอะ
สายไฟตอนเนี้ยหลักๆเลย
เอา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 
รถรถรถสามรถสามใบนี่ไอ้นี่กันยังอ่ะครบกันยัง
ยังยัง
ยังครับ
บอกบอกไนกี้ดิบอกไนกี้รถมันอยู่ที่คนอื่นเยอะเขายืมไปอ่ะแก๊งอื่นอ่ะ
ไอไอเกมไปเอาไปเอาไปเอาสายไฟจากกูไปเดี๋ยวเอาให้
ได้พี่ได้เดี๋ยวไปเอา
เหลืออยู่แปดสิบแปดสิบห้าเส้นมั้ง
สามศพไปแล้วเล็กสามสิบเอ็มละ
เฮ้ย
ใครบ้างวะสามศพอ่ะ
สามศพเลยเหรอ
อืมมีแม่งคนเดียวเลยเฮียเนี่ย
โอ้ย เหียนจริง
ไม่ไม่ไม่สามศพใครถามมันก่อน ไอ้เหี้ยเอากูคนเดียวเลยเวน
มึงเอ๋อไปสามรอบแล้วเหรอวะน้อง
รออะไรอะพี่
ที่กูต้องไปเปลี่ยนเฟอร์เป็นสีขาวให้มึงไหม
เอ้ยรอบหน้าเขาบอกว่ารถไอเนี่ยเทสลา
โอ้โหถ้าเทสลามาผมว่ามันไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยรถโกงเลยอ่ะ
อะไรอะไรพี่
โกงแน่นอนผมบอกเลยว่าโกงแน่นอนถ้าเทสลาไม่ต้องเติมน้ำมันเพราะที่เนี่ยมันจะเกมกันตอนเติมน้ำมันนี่แหละเพราะเติมน้ำมันมันช้า
เออใช่
มันโหลดเป็นเปอร์เซ็นต์โอ้โหกว่าจะขึ้นแต่ละเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเกมเพราะเติมน้ำมันบ่อยมากเลยเพราะน้ำมันมันขับขับน้ำมันมันโหลดช้านะแต่มันเติมนาน
อืม
โหถ้ารถไฟฟ้ามาปีศาจเลยอะผมบอกเลย
เติมทิ้งไว้ดิสักคันหนึ่ง
ขับแบบว่าขับชิวๆเลยแบบโอ้โห ไม่ต้องเติมน้ำมันอ่ะ
ขับขับง่ายแบบเทสลา
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองเลยครับ
เดี๋ยวน่าจะมาเดือนหน้าเนี่ยมั้งคิดว่านะ
กาชาเหรอ
อืม เพราะมันห่างหายไปหลายเดือนแล้วอะ
จี๊ดเลยอะกูบอกเลยถ้าใครไม่เติมเอาเทสลานี่โคตรพลาดอะไอ้เฮีย ถ้าเติมแบบเว็บอื่นแต่ไม่เติมเอาเทสลานะ
เฮ้ยมึงต้องดูก่อนว่ารอบนี้เขาจะปรับเป็นยังไง
โอ้ยเฮียรถรถสาม
แต่แต่ง่ายครับแต่ง่ายเพราะว่ามันเป็นบัตรบัตรไอ้นี่นะบัตรรถบัตรรถรวมกันสามใบนะเหมือนเดิมใช่ป่ะ
ใช่ ไม่รู้
อืม
เออผมว่า
เหมือนกัน
น่าน่าจะ feel
อ๋อเขา
ผมว่าอย่างนั้นมันมันไม่ต้องไปสุ่มอะไรไงอันเนี้ยอันเนี้ยคือมันได้เป็นบัตรอะบัตรหนึ่งบัตรสองบัตรสามเลย
นั้นอะ สามบัตรเนี่ย ได้เลย สามใบ
ใช่
หลังหลังรถใบเดียวไม่ค่อยเอามาด้วยเอามาสาม
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าเปิดเราได้รถเลยก็ดีนะ
ฮะเปิดได้รถเลยเหรอ
เออ
โอ้ยเฮีย
มันจะ
เปิดได้รถเลยแรก
เฟ้อเลยไอ้สัตว์
โอ้มันจะเฟ้ออะดิใช่
มันมันมันเฟอร์นั้นมันเฟอร์นะน้อง
บางคนเปิดแบบว่าพันลูกแล้วมันออกมาสี่คันห้าคันอย่างเงี้ย
ร้องอะ
เฮียรถไฟฟ้ากันทั้งเมืองเลยนะ
แต่ดีอยู่แล้วเทสลาแจ่มอยู่แล้วล่ะ
เทสล้นเลยอ่ะเนี่ยไม่เทสลาอะไรเหี้ยเทสล้นอ่ะ
ที่ถึกตอนนี้มีอะไรบ้างนะในเกมมีมีแลมโบใช่ไหมที่รถที่ถึกอะ แลมโบแล้วก็
เออ
แลมโบ
แล้วก็
เอ็นซีเอ็น
ชนแล้วยัง
ซี ด้วย
แล้วก็ไอ้แมคลาเรนใช่ไหม
น่าจะแม่คาเรนไม่เคยขับอ่ะไม่รู้ดิ รถประมูลนะพี่โกงทุกคัน
อยู่แล้ว ยังเหลืออยู่ไหมรถประมูลอ่ะ
อะไรนะครับ
รถประมูลคุณลิกก็น่ายังมีอยู่มั้ง
เหลือมีมีผมมีอยู่สองคัน มีเบนซ์ เบนซ์ไอเนี่ยครับเบนซ์ยาว ดูดอทอยู่ที่ไอ้ปาร์คเปล่า แล้วก็มี อาร์ แปด อาร์ แปด นี่ก็เขาก็นับเป็น tier ประมูลนะรถมันโกงเหมือนกันนะ
แฟดประมูลประมูลเทียบประมูล
ใช่ใช่แต่มันคือรถกาชากาชาแรกๆเลยอะ
ก็มีรถ ไอ้มีรถของไอ้นายวันๆนะที่เป็นรถคันใหญ่ๆ
มีกี่คันมีสองคันปะ อาร์แปด อ่ะ
อาร์ แปด มีคันเดียวครับเอ้ยอีกคนนึงมันมันอีกคนนึงมันไอ้นี่ไปแล้วอะเอ้ยไม่รู้อะผมจำไม่ได้มันมีสามปะแล้วอีกคนนึงอะเป็นประชาชนแต่เขาเลิกเล่นไปแล้วแล้วก็อยู่ที่คิงไซด์คันหนึ่งปะ
อ๋อ สองปะ ไม่ใช่ที่กิ่งไซคันหนึ่งตอนตอนนี้มีสองตอนนี้มีสอง
ใช่ ใช่ปะเออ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 ตอนนี้มีสองใช่
หายากเหรอครับ
มันมันเป็นรถเก่าออกมาเยอะช่วงนั้น
รถแบบว่า แรกๆเลยอะครับเหมือนรถช่วงแรกๆเลย
ใช่ ช่วงนั้นคนยังไม่ค่อยได้ถึงเติมเยอะมันก็ออกยากอยู่ตอนนั้นอะ แล้วเลเบลแม่งอย่างไกลทั้งคู่ไปเลเบลไหนเกมยาวสายไฟมันจะไปเลเบลไหน
เดี๋ยวขายยาแป๊บ มึงไปมึงเอาสายไฟก่อนเลยเดี๋ยวกูหายาก่อน
เออ
เอายามาให้กูดิ